ถ้าหากว่าโบพาลุยเดินอยู่ในป่าแล้วไปเจองูเห่าลักษณะนี้นะครับนี่ลักษณะนี้โบพาลุยจะเอาชีวิตรอดยังไงครับพี่บังยาครับ
อ่า สำหรับคนเดินป่านะครับคนเดินป่าพวกแคมปิ้งเห็นปั๊บหยุดเลย
ครับ อ่า
อยู่ท่าไหนก็ได้พี่เห็นปั๊บพี่หยุดเลย
หยุดเลย
หยุดนิ่งๆอ่าแป๊บเดียวหันไปมองซ้ายมองขวาไม่มีงูข้างหลังถอยหลังมา
<laughs> หยุดท่าไหนก็ได้อ่ะ มองครับ อ่ะ ค่อยๆถอยค่อยๆถอย
ลากเท้าถอยหลังมา
อ่า
ห่างระยะสามเมตรปลอดภัยแน่
ครับก็คือคำถามต่อไปนะครับแล้วงูชนิดนี้ที่มันอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยกับงูที่มันอยู่ในป่าเนี่ยเราไปเจอเนี่ยมันนิสัยเขาจะดุร้ายกว่ากันไหมบางคนมันมีคำถามบอกว่าเออนี่งูเลี้ยง
อ่า อ่าถูกต้อง
งูเลี้ยงมันก็ไม่ดุสิอ่ะอันนี้ก็เลยก็เลยเกิดคำถามนี้ขึ้นมา
ถูกต้องถูกต้อง อ่าถูกต้องคือถ้าถ้าเกิดว่าเป็นงูในป่าจริงๆ
อ่ะ ครับ
ความที่เขาเขากลัว
เขากลัว
เพราะว่างูทุกชนิดเลยเวลาเวลาเขาเห็นเราเนี่ยเขาจะแลบลิ้น
อ่ะ แล้วเห็นแบบแบบแบบ
พองูแลบลิ้นแบบมันจะรู้ว่าเรานี่คือสัตว์ที่ใหญ่
อ่ะ ใหญ่
อ่าแล้วทีนี้อันตรายกับเขา
อ่า อะไรกับเขา
เขาจะเลื้อยหนีเลย
เรื่องนี้เลย
ถ้าไม่โจรตัวจริงๆอันคืองูป่าส่วนมากทุกคนจะไม่ค่อยเห็นงูป่า
อ๋อ อืม
เพราะว่างูป่าที่พอเห็นคนหรือว่าแรงที่เราเดินอ่ะ
หนีไปแล้ว
ใช่
เออเอออันนี้คือเหตุผลที่โบ้พาลุยเข้าป่าส่วนมากไม่ค่อยเจองูคำถามต่อไป
อ่ะ
นะครับเพราะอะไรนะครับตอนเราเคลื่อนไหวงูถึงถึงอ่าดูเราถึงสนใจเราแต่ถ้าเรานิ่งทำไมเขาถึงไม่สนใจเราครับ
อ่า
<coughs> ไม่สนใจเราครับว่าอะไร
เพราะว่างูจะไม่ระแวง
อ่ะ
การที่เราหยุดนิ่งนี่คืองูจะไม่ระแวง
อ๋อ อืม
เขาแค่ป้องกัน
อ่ะ
แผ่แม่เบี้ยตั้งเฉยๆใช่
นี่คือป้องกันตัว ป้องกันตัวอ่า
แต่ถ้าเกิดเราเดินเขาจะระแวงว่าเราจะเข้าไปใกล้เขาอีกไหม
ระแวง อ๋อ
อ่ะโบลองเดินไป
เดิน
เห็นไหม
แป๊บ
เห็นไหม
แป๊บแป๊บแป๊บอ่ะเดินอ่านี่คือสนใจเลย
เห็นไหม อ่า อ่าวนผ่านกล้องไปเลยวนผ่านกล้องไปเห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
วนผ่านกล้องไป ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 
นั่น เขาระแวงว่าโบจะเข้าไปใกล้เขา
ปึ๊บ อ่ะ อ่ะทีนี้พี่บางยาลองขยับดูครับโบนิ่งเอ๊
นี่
นี่ก็เห็นเลย
ช
ชัดๆเลัย
ดๆเลย
เห็นไหมเขาจะสนใจสิ่งที่เคลื่อนไหว
ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆเข้าไปอีกเข้าไปอีก
โอ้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  อ่ะ
นี่นี่เขาจะมองมองมองแบบระแวงแต่ไอการที่เขาจะฉกเราเนี่ย
อ่ะ สนใจ อ่ะ
งูมันจะรู้ว่าระยะมันฉกได้หรือยัง
อ๋อเดี๋ยว
ก็ตรงที่มันแลบลิ้นนั่นแหละ
อันนี้คำถามคำถามคำถามลืมก่อน
อ่ะ เอาใหม่
อย่างงูเห่าลักษณะนี้ตัวเท่านี้ระยะฉกเขาประมาณเท่าไหร่ครับพี่เท่าไหร่ถึงจะปลอดภัย
อ่ะ ระยะ ระยะฉกของงูเห่าไม่เกินหนึ่งเมตร
อ่ะ ไม่เกินหนึ่งเมตรโอ้หนึ่งเมตรก็นี่เลยนะพี่หนึ่งเมตรก็จับไปนิ้วมานี่เลยนะ
ใช่ ถ้าเป็นงูป่านะ
ของงูเปล่างูเปล่า
งูไม่ถ้าเป็นงูในป่านี่คือคือความความแข็งแรงความปราดเปรียวของงูมันจะเยอะกว่างูที่เราเลี้ยง
อ่า อ่า อ่า
แต่อ่าแต่ไอ้ทีนี้ถ้าเป็นงูป่านะคือว่า ระยะที่มันตั้งขึ้นมาครึ่งเมตร
จึง
ใช่แล้วไอ้ตรงตัวที่มันขดอยู่มันจะมีแรงดีดตัวสปริงไปก็โดยืรวมแล้วงูเห่าจะกัดคนได้ระยะหนึ่งเมตร
อ่า อ่า อ ม เอาง่ายๆคืออันนี้เราพูดถึงงูเห่านะไม่ได้ไม่ได้พูดถึงงูจงอางหรือว่างูชนิดอื่นนะ
อ่า ใช่ อ่า งูเห่าอย่างเดียวงูเห่าอย่างเดียว
งูเห่าอย่างเดียวนะครับระยะที่เขาจะฉกเราประมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรที่ฉกนี่คือหนึ่งเมตรแล้วนะพี่
อ่าประมาณนั้นเลยใช่
นี่หนึ่งเมตรแล้วนะถึงเหรอ
ถึงถ้าเป็นงูในป่า
อ๋องูในป่ามันเปรียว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 นะเร็วๆนะ
อ่ะ มันเพียวมันเพียวแข็งแรงด้วย
แข็งแรงด้วยอ๋อนี่คือเขาขดแล้วขดแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
รอแล้วรอแล้วใช่ไหมถ้าเราเข้าไปเป็นไงถ้าเราเข้าไปเป็นไงเอ๊ะเอ๊ะสนใจแล้ว
ใช่
โอ้โหโอ้โหโอ้เนี่ยเห็นไหมโอ้สูงแล้ว
นั่น
สูงแล้ว
นั่นคืออาการที่มันโมโหขึ้นมา
มันโมโหแล้ว
ใช่
โอ้เนี่ย
ก็เหมือนที่พี่บอกไปว่ามันจะตั้งประมาณครึ่งเมตร
อ๋อครึ่งเมตร
งูเห่าไม่เกินใช่งูเห่าจะตั้งประมาณครึ่งเมตร
อันนี้งูเห่า ครึ่งเมตรก็ประมาณนี้อ่าครึ่งเมตรประมาณนี้
อ่า อ่าประมาณนี้อ่านี่งูเห่ามันจะตั้งประมาณ
ประมาณนี้อ่า ประมาณตั้งประมาณนี้
แล้วไอ้ตัวที่มันอยู่บนพื้นอ่ะมันจะขดไว้เป็นสปริง
ขดเป็นสปริงเพื่อรอฉก
อ่า ขึ้นมาครึ่งเมตร
ขึ้นมาครึ่งเมตร
ตัวขดอยู่อีกครึ่งเมตร
คนอยู่
ดีดพุ่งไปอ่าประมาณหนึ่งเมตรนั่นคือว่าและที่ปลอดภัยก็คือหนึ่งเมตร
ชุบไปอ๋อ โอเค หนึ่งเมตร
อ่าถ้าเรายืนประมาณอ่าโอเคพี่โบยืนตรงนี้
จะอยู่ตรงนี้
อ่าเมตรกว่าๆ
เมตรกว่า
แบบนี้งูมาไม่ถึงแน่
มาไม่ถึงแน่นอน
อ่าบอก เอฟ ซี ได้เลยว่าแบบนี้คือ
ใช่ถอย
อ่าถูกต้อง
ถอย
ถูกต้อง
นะครับอ่ะโอเคนี่นะครับสิ่งที่แลมโบ้พาลุยกับพี่บังยากำลังประพฤติอยู่ในตอนนี้นะครับเราให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ
อ่า
พฤติกรรมของงูถ้าว่าเราไปเจองูลักษณะนี้เราจะเอาชีวิตรอดยังไงสรุปเลยง่ายๆถ้าว่าเราไปเจองูที่ไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ในบ้านในป่าในไหนก็แล้วแต่แหละ
อ่าถูกต้อง อ่า
นะครับไม่ใช่ว่าแบบไปเจอใกล้ๆแล้วแบบโอ้โหตื่นตกใจเลย
เอาวิ่ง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 อ่ะอันนั้นอันตราย
นะยิ่งถ้าถ้าวิ่งไม่ดูช้างดูม้าไม่ดูอะไรหกล้มอะไร
อ่าใช่ ถูกต้อง
วุ่นวายอีกแค่นั้นแล้วเจองูตั้งสติก่อน
ตั้งสติก่อนเดินไปฝั่งนี้โอเคหยุดเท้าจะยันเหยียบเท้าแล้วโอเคไม่เหยียบดีกว่า
อ่า อ้าวไม่สนใจแล้ว
หยุดนิ่งๆนี่หยุดนิ่งๆแบบนี้ ไม่ฉก อ่าไม่ฉกนะครับค่อยๆดึงเท้ากลับมาข้างหลังโอเค
อ๋อ
ช้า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 
อ่ะถ้าโมขยับล่ะถ้าโมขยับล่ะถ้าโมขยับล่ะอ่ะ
อ่านั่น
นี่คือพฤติกรรมของเขา
จริงๆ
ใช่ไหมครับฉะนั้นแล้ว นี่คืองูเห่า
นี่คืองูเห่า
ถ้าดูเราชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หลักฐานเดิมนะครับให้แลมโบ้พาลุยกับพี่บังยาได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆให้กับสังคมส่วนรวมต่อไป
อ่า
เรื่องของงูเห่านะครับพี่บังยามีอะไรแนะนำเพิ่มเติมข้อเสนอแนะให้ เอฟ ซี ได้รู้อีกไหมครับ
อ่าก็ฝากเป็นความรู้นะครับฝากแชร์กันไปเป็นความรู้ก็ทั้งหมดที่บอกน้องโบ้ก็บางยาอยากจะบอกทุกคนที่ดูดูช่องของน้องโบ้อยู่แล้วก็ช่องของบางยาอยู่นะครับแต่เราบอกทุกคนไม่ได้ก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้ทุกคนได้รู้กันนะครับว่าอันนี้คือความรู้จริงๆสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นคนเดินป่าคนอยู่ที่บ้านคนอยู่ในสวนทุกพื้นที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้ได้หมดเลยแต่การที่เราจะให้เราปลอดภัยจากพิษงู
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ อ่า อืม ทำยังไงที่จะปลอดภัย
ทำยังไงก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปนะครับ
โอเคนะครับก่อนที่จะลาจากกันไป ต่อไปเราจะเอาใหญ่กว่านี้แล้ว
จงอางเลย
ราชางูพิษ
รอดูคลิปหน้าจงอางเลย
อืม ตรงกลางเลยนะตรงนี้เลยนะโอเคพร้อมแล้วพักก่อนได้ไหมครับ
อ่าตรงนี้เลย อ่าได้ครับได้พักก่อน
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ